แรงครับตรงนี้ มันถืออยู่ได้นี่ลูกคือนั่นนั่นนั่นโอ้โหลุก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 ที่แรกนึกว่ามีได้แนวถือ
เอ้า อุ้ย อู้ดูดูดู ลำยั่งแล้วครับผมมาลุ้นนำพ่อน้อยครับดางสองเส้นครับนี่ครับ
บรรยากาศดีวะ ว่าแม่นมีถือบ่ถือแล้วได้พี่น้องบ้าน
อุ้ย ปลา
ฮะโกยตัวลูก
ปลาหากล้วยครับผม
นี่เด้ตัวนี้โอ้โถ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 
โอ้ย
นั่นก็ฮะโกยหนนะพี่น้องสองฮะ
นี่ปลากล้วย
นี่
พอครับ <laughs>
สวัสดีครับพี่น้อง เมื่อนี้พาพี่น้องมายามดางยามมองครับเสือไว้นี่ละจะลักนี่แหละครับ พื้นเดียวนึงดอกครับ แล้วก็พื้นนึงอยู่ปูนครับอยู่น้ำยังครับ อันนี้มองห่างจังหน่อยอันนั้นมองที่ครับ ถ้ามาลุ้นนำกันเด้อครับว่ามันเราได้แนวถือบ่
ปลา
น้ำกับ
สายยาวไปฮอดพุ่นเลยครับ
พี่น้องสูบอันเอ็ดให้เอ็ดหน้าแห้งแล้วได้อครับพี่น้อง ไปโทงโหเลยประมาณนี้
พอเพียง <laughs>
เห็นปลามันบ้อนดีแถวนี้ก็เลยเอามาซื้อลองเบิ่งครับพี่น้อง
ครับผม
นี่พ่อลืมมาถุงอันนั้นลงมาซื้อป้อมโอ้เนี่ยเออใครอยู่สัน
นี่ได้ครับพ่อ <laughs> โอ้ยเย็นสบายครับผม
ป้อมคือมีจริงล่ะลูกคือบ่คือมีคือก็ได้ลองแล้วเนาะ
ครับ
ยามแล้ว
อ้าวยกขึ้นเจอเลยครับเดี๋ยวนะครับ
แม่นมันตัวนี้โอ้มันตายแล้วบ่ลูกปลาบูได้นี่ ตาย ตายได้นี่เนาะอาปากกระป๋องอยู่ เอายั่งอยู่ได้ล่ะ
เอ้า ที่เป็นอ๋อมันเป็นน้ำสีแบบนี้เนาะมันก็เลยแบบ
<laughs> แม่น น้ำคุณตัวลูก ด่างห้าเส้นครับพี่น้องนี่นะ คือเห็นปลาสีบอนๆฮะพอได้อยู่ได้กินครับก็เลยเอามาเสือลองเบิ่ง เมื่อนั้นเสือสิบเซน ได้ มีได้จักตัวเนาะไปได้อันมองอันแปดเซนบ่ปลาตองตัวนึง
<laughs> แม่นครับ อันนี้นี่หาเส้นนี่โอ้
เป็นห้องนะก็คือ
เปิด เปิดประโดมหัวนี่
ปด คือปดมีได้ละ
ป้าดังพื้นนี่คือยาวแต่ครับพ่อ
ร้อยเมตร
ปื๊ดสุดหูหูลูกตาเลยครับ
ได้อยู่แล้วลูก เกือบสุดหนอง
<laughs> รุ่นกันแบบ
นี่ครับพี่น้องปลาบูน้อยตัวนึงละ เก็บเล็กผสมน้อยหาพอได้มกครับพี่น้อง ออกมาหาอยู่หากินมีท่านได้กับเขามือนี้
นี่ครับ ลุ้นกันไปเรื่อยๆแล้วครับผม
<laughs> มีท่านได้เห็นอีกอยู่ด้วยครับพี่น้องเห็นตัวเดียวละ น้ำก็ตื้นๆดอก
มื้อนี้ก็สิดีอยู่ดอกเนาะครับเนาะบ่ได้เก็บขิงเงียครับผม
สบายมันเปลี่ยนดีลูกมีได้จอกได้แหน
ขิงเหียบ่หลายครับผม
น้องพุดกู้มองป่าหลายๆเสื้อมีได้ครับพี่น้องมันฮุก เลยเอามาเสื้อน้องสองห้องนี่ละวะ พอได้อยู่ได้กิน แรงครับสองนี่ มันถืออยู่ได้นี่ลูกคือนั่นนั่นนั่น
เอ้า ยกขึ้นมากันนะครับพ่อ
นั่นนั่นนั่น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ปลาเผลือเนาะ
จังหวะนี้ละ โอ้โหดุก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 
อุ้ย ปลาดุกติครับพ่อ
แม่นลูก ที่แรกนึกว่ามีดีแนวถือ
โอ้ดูดูดู
มันก็ได้เอาเสื้อถุงได้ลูกนี่
ได้พอได้ต้องเอานี่ใส่
โอ้ปลาดุกปลาดุกพี่น้องฮะนะ
โอ้ปลาดุกงามอีหลีครับ
ที่แรกนึกว่ามีดีแนวถือก็ฮือมาเลยเลย เดี๋ยวก่อนเด้อหาจังหวะจับดีๆก่อน
<laughs>
อืมคุณนะตัวปลาดุกครับพี่น้อง หักแง่งมันสักก่อนเนาะเพื่อความปลอดภัย อยู่เดมองนี่คืออยู่เดเบ็ดเด้
แข็ง
ปลาไหมคือตัวงามแต่ว่า เอาถุงมากันนะลูกเพราะละซ่อนเขาเลย
ปลาตัวงามอีหลีครับ นี่ครับมันจะค่อยๆปลดลงไปเองครับ
มันห้องแง่งมันพี่น้องแล้วเราค่อยร่อน
โอ้ คืออยู่ได้ครับพ่อครับ
ขั้นมีปดไปน้ำมันยามันรุดนานรุดเลย
โอ้โหไง
มันถุงหาดอย่าได้ลูกอย่าให้ถึงหูมันจุ่มน้ำเด้อ
ครับพ่อ
หัวถุง
ดำถือแบบนี้เอา
เออเออ
<laughs> โอ้โห
ทีแรกนึกว่ามีได้แนวถือ กู้ไปกู้ไปแบบตึกตึกตึกน้ำก้น มันลอยถืออยู่ตัวนี้สนะ
โอ้ดีใจครับผมได้ปลาดุก ปลาดุกนี่เสียบได้ครับนี่
ปนกับมะเขือเนาะอุ้ยอย่างคัก
อยากกินอะไรก็ได้สองตัวแล้วห้องกลแล้วครับผม
ตึกตึกอีบ่
เราว่าหันพอหน่อยกับยามไปแล้วมันมาดิ่นตอนอยู่นี่ครับ แต่ก่อนหม่องนี้สิเป็น เป็นหม่องปลาตรงกลางสระเด้ครับพี่น้อง
นี่คือหาดใหญ่เถอะลูก
โอ้โหจกโบกเลย
สงสัยตัวมันบอนแถวนี้บ่มาต่ำพุ่นนะพี่น้อง
แม่นบ่ครับพ่อ
โอ้
<laughs> หัวเขาหลุมครับ
บอนใหญ่เด้มันบอนอยู่จุดนี้กับอยู่แถวนี้ล่ะ แต่มันเป็นมองที เอามองห้างมาซื้อเพิ่นมีตำฮื้อ ฮะ
มองอัน
สักมือนึงมันละเอาอยู่อยู่แล้ว
มองหาเส้นนี่ก็พอได้ลุ้นปลาก็ยังเห็นแหละครับผม
คิดว่าหามันมาห่อลุ่มอุ้มเฮาสันดอก
ครับ
ว้ายสองตัวเท่านั้นบ่พี่น้อง
เดี๋ยวก็มาอีกครับ
<laughs> ครึ่งทางแล้วได้
<laughs>
สองตัวเท่านั้นล่ะพี่น้องเอ้ย <laughs> อย่าสุดแล้วนี่ยังเหลืออยู่ว่าเดียวสองว่า
ฮึบโอ
แล้วเลย้
ย
หมดโอกาสหลัง
<laughs>
คืนนี้ สองตัวครับพี่น้องใครแต่ว่าได้ปลาดุกเนาะ พอได้ปนอยู่แล้ว
ได้ปลาดุก ได้ปลาดุกตัวหนึ่ง นี่ครับครับปลาบูตัวหนึ่งครับผม
ปลาบูน้อยอีกตัวหนึง
สองตัวครับดางพื้นนี่หาเส้นครับ พี่น้องสองห้องห้องบน
แล้ว ถ้าเป็นรุ่นน้ำยังเด้อครับบัดนี้ยังผืนนึงครับมองที่ครับอยู่น้ำยัง
นำยังสามเส้นบ่ครับพ่อ
โอ้ยสอง สองเส้นบ่
เฮ้ย
สองคือสองห้านี่แหละ
ครับผม
พอเห็นปลาหมูปลาซิวอ้าวมันแล่นเป็นหมู่เป็นหมู่ห้ามันถือเฮือสนเนาะ
ครับพ่อ
ปลาซิวเข้าปลาซิวอ้าวไปปิ้ง แซ่บๆสนเนาะ จังมันละถือจังมีแล้วเนาะอ่านปิ้งก่อนละ ผูด่างก่อน
อ้าวที่นี่มาหอด ลำยั่งแล้วครับผม มาลุ้นนำพ่อน้อยครับ ดางสองเส้นครับนี่ครับ
ซื้อมองสองเซนหรือสองเซนห้าแหละอยู่นี่แหละครับพี่น้อง น้อยกับเบิ่งที่คือห้างห้างคือที่ ห้ามันขาบปลาซิวเข้าปลาซิวเอาส่วนเนาะ ไทยว่าปลาซิวเข้า
ปลาซิวเข้า
ห่างลงสนี้ละพี่น้อง
ว่ามีปอมให้เบิ่งบ่ครับพ่อ
ตัวนี้ได้ป้อมอยู่ได้ลูกเด็ก เสื้อตื้นๆแล้วน้ำระดับเพียงขาเพียงแอวพอมองก็มองตื้นๆประมาณนี้
อ๋อ
ที่พ่อรุ่นเอามาเฮ้อล่ะลูก
ครับพ่อ
เฮ้ยเมื่อปลาเก่งไว้หลังนึงอยู่นี่มีที่พ่อน่ะสมอยอยู่
ว่าถือครับนิ่งๆเลยครับนี่
ว่ามันขั้นเบ็ดละจมน้ำฟืบๆเพื่อพี่น้อง
เด็ดนี่ <laughs>
คือส่งมีสื่อแท้
อ๋อใส่ไปหมู่นี้ครับนี่ หาลุ้นนำพ่อน้อยเด้อครับ อืมเหยื่อหล่อนครับ
ร้อนอยู่ได้พี่น้องเสื้อเนื้อปลาเข็งครับเบ็ดโด่งบักใหญ่ เดี๋ยวเอาให้เบิ่งครับ ว่ามันน่ะ ขั้นเบ็ดจมน้ำฟืบๆเนี่ยซั่นเนาะอุตส่าห์หาตัดแหนงไม้ไผ่ย่างครับ เบ็ดพอรุ่นจัดมาเฮอ แต่เก่ามันเข้าหาดดุบัดนี้เราเอาแบบมัน เป็นลอดสลิงเลย
สลิง ครับ
ถือบัดนี้จะห่วยแล้วลดแล้วสนเนาะ เดี๋ยวแกเบ็ดไว้ก่อนยังระยามมองครับพี่น้อง ได้แนวถือบ่เนาะข้าวมองคือมีตีงแท้ โอ้ยเวลาได้แนวถือบ่เป็นขี้ไข่น้ำแต่พี่น้องพุ่นนะ น้ำปัดใสๆแต่ว่าด่างคือสกปรกแห้งแต่ว่า มาอยู่อันน้องสองห้องผัดคือมีเปิ้นปานนี้เนาะ
โอ้โหขี้ไข่น้ำคอด่างครับ
พี่ดอกพี่น้องโอ้
โอ้ดำปืดๆเลย
มีคือแท้แล้วเนาะเบิ่งนะขนาด ขนาดที่ที่ก็ยังมีได้เผลอได้พี่น้องเอ้ย ท่านเห็นจักตัวเลย เงียบปิ๊บ สร้างเป็นเถอะ <laughs> เห็นปลาซิวแล่นเว้นๆวะปลาซิวเข้าหามาฆ่าให้เด้ฆ่าตัวนึงปลาขาวน้อย
เอ๊ะ ปลาขาวครับ
ปลดไปพร้อมโลนอลุมันมีถือหลาย
ครับพ่อ
คันถือเป็นปุ่มเราเมื่อปลดแต่เฮินสันดอพี่น้อง ปลาหน้าบานตัวน้อยๆรุ่นนี้กินได้ถึงกลาง พี่น้องดินแตกๆอยู่
<laughs> รุ่นครับ
รุ่นต่อรุ่นโตห้อย ถืออีกอยู่ได้เลย
อ้าถืออยู่ครับนะครับ
ปลาอันพดในเนี่ยบ่นี่บักหลังหนัง
ปลาหลังน้ำ หมู่แบบว่ามันมีแสกแบบเป็นลูกย้อนสอนบ่ได้
แต่ว่าหูวิธีปลดละปลดแบบปีนท้อง เด้พี่น้องข่าวหลังหนัง หากพอได้มกเก็บตืมเดียวไป
เออแม่นอยู่นี่แม่นอยู่เด้เนาะครับเนาะ
หากพอเป็นปุ่ม
ด่างพื้นนี้บ่ยาวปานใดครับ
ยาวได้ลูกผืนนี้ก็ได้
อ๋อสุดพุ่นบ่ครับ
หญ้าเขียวๆอยู่ปลายทาง
โอ้ปัด
อยู่กลางห้องน้ำ
ที่สร้างรากขึ้นให้เบิ่งแหน่นะโอ้ได้อยู่ครับ
โอ้เน่าแล้วตัวนี้โอ้มีท่านเน่าละตายแข็งแกเดปลาหน้าบาน
โพดเอาเลยครับ
คันถือทีกว่านี้พอกับละเมอโพเทินนี่ถือบางๆโอ้ดีดคีไปพร้อม <laughs> ใส่คีไปในตัว
แต่ว่าปลาหมู่นี้นี่หมกแซ่บเด้อครับ
แมน
อยากจะบอกเลย หมกแซ่บคักขนาดเลย
มองเลิกๆก็มีถือ น้ำใสๆเดี๋ยวเห็นว่าตัวปลา
อันนี้ ความคาดหวังพ่อไอ้แบบว่าอาจจะมาใส่เอาปลาน้อยไปหมกเนาะครับเนาะโอ้นั่นเด้ครับ
แม่น ตายอีบ่นี่ก็ได้ ปลาเลย
ปลาแบบเก่า
คนละแบบเลยลูก
อันนี้ปลาขาวป่ะครับ
คล้ายๆปลา อีสบแต่ว่ามันมีแม่น
แต่ว่าบ่แม่นลังน้ำ
หน้ายาวๆโอ้ ได้การบ่ลูกตัวนี้มันเน่าละ
เน่าเฮาก็
คืนเดียวเฮ็ดประเดะ
<laughs> ไปเลย
เก็บเฮาให้ มกไม่ได้ละรุ่นนะ
อยากจะบอกเลยว่าปลาหมู่นี้หมกแซ่บ
โอ้
หม้องนี้ตื้นๆครับผม
เป็นตาทื่อมีทื่อนี่นะ
นี่ครับอยู่กลางย่างแล้วเด้ครับนี่ แต่ว่าย่างบ่ถึงหม้องนี่ท่วมหัวเยียนมือสองตลบพุ่นครับนี่
ลงไปหน่อยเดียวท่านนะลูก
ซ้ำตกสางครับผม
เว้ย
จั่วลงไปแล้ว
มองเห็นน้ำกำๆเนี่ยแม่นละ โอ้มีถือวะเป็นตะเงึดเถอะปลา ปลาน้ำยังอึดปานนี้บ่มีอึดนะมันหาตั้งมีถือ ตอนนี้มาโอบก่อนแล้วมันก็เห็นขาวๆมันก็มีเข้ามาคือ ยามมาบักยาวก็มี
บรรยากาศดีครับ ปลาหยังล่ะครับพ่อ
ว่าแม่นมีถือปะถือแล้วเด้พี่น้องบ้านนี้นะ
อุ้ย ปลา
ฮะโกยตัวลูก
หยังวะปลาหากล้วยครับผม
<laughs> ลืมไปบ่ลูก
คิดบ่ออกเว้ย <laughs> ปลาฮากกล้วย
เด้อพี่น้องปลดเอากันมันพอกระเทินปลดหยะอยู่เด้เพิ่นนี่เป็น
ปดแม่นครับมันเป็นสากๆจั่งใด
เป็นคือเขาแหลดนี่เด้โหเพิ่น
แม่นแม่นครับ คันติดล็อกมันนี่โอ้ย
มาได้ทุดนำแล้วนี่นี่ <laughs> แบบง่ายๆ ปลดใจแล้วได้พี่น้องเลย
โชว์บ่ได้ครับปลาหมู่นี้ ดิ้นเลียดหลุดมือเลยเด้ครับนี่ <laughs>
มือนสูสีปลารดเอามองให้บ่
ของใหม่ติดปลาได้ครับพ่อ
ปลากระทือมันเน่าหรือบ่รู้เลี้ยวเบิ่งคือปลาเน่าแท้
โอ้ย โอ้เป็นแต่ บ่มีความหวังแต่ครับ
เพราะว่ามันเน่าแล้วเดี๋ยว
โอ้
โอ้ยังพอได้อยู่ยังพอได้อยู่ ปลา
เออ
ตาตาแดง ตาแดงกึกซึกคน
<laughs> กาแดง
ปลาแดงตาแดงลูก ปลามันแดงปลาตาแดง
ตาแดง โอ้ยยามกลางยามกลางคืนมาไต่จะบ่เป็นตาย้านมาหยังนี่ครับพ่อ
มันเห็นมันมักง่ายดีลูก
อืม
มาไปแล้วลูก ตัวนี้ก็ สอนตัวปลา กำโอรุ่นมีเห็นหางพี่น้องตัวน้อยๆกับไข่เสย
ข้างล่างปลาหยังล่ะครับพ่อครับ
ตัวนี้ ในการเนาะพี่น้องตัวนี้เน่าแล้ว
อ๋อ
เน่าอย่างคัก
นี่ไหมครับพ่อจะเห็นล่างๆขาวๆนี่ไหมครับ
จังว่า เลี้ยวลงไปจักละแม่นปลาบ่ลูกพี่น้องปลาเสียบถุงบ่
ตัว ยาวๆ โอ้ย
หาโกยคือเก้าพี่น้องทิมเสียตัวนี้มันเน่าเอาหาโกยนี่แหละตัวมันเป็นตะกินนี่แหละ
หากกล้วยตัวที่สองของเราหุ้ยยังไม่ได้ตายครับยัง
ปลาสมนี้ตายง่ายอยู่แล้วลูก
อืมตระกูลปลารดบ่นี่ครับพ่อ
มีเลยคนละตระกูล
อืมคล้ายๆกับปลาเสียบธงเนาะ โอ้แต่บ่บ่แม่นบ่แม่น
กามีคือเลยครับ สายพันธุ์หาโกยโดยตรงนะ <laughs> คือหาโกยคือเพิ่นว่า
<laughs> บ่ได้ตระกูลใดว่าติครับ
นี่นะพี่น้องอย่าได้ป้อนเขาถงเพิ่มมันดิ้นดุกๆๆเอามันรุดเอารถ โอ้ย
<laughs> ของดิ มื้อนี้
โอ้ยคือรุดยากแล้ว คือไปตะลุดจะได้ห้องหน่อยๆ มันเอากระแตขมับมันนี่บ่
<laughs>
มันเป็นน้ำน้ำอยู่มองโหมันนะ นี่
เสียบเสียบธงสองครับ
โอ้ยเสียบธงเลยนะ
โอ้แม่นไอ้ เนี่ยไปลืมแล้ว
<laughs>
โอ้ย
นี่ได้ยัง
<laughs>
ลืมไปไป
นี่ครับนี่ปลาหางดำนี่นี่
ฮะโอ้ยฮะโอ้ยก็ยังลืมอยู่เนาะ
เออปลาหากกล้วย <laughs> นี่กับปลาขาวบ่ครับพ่อ
ขาวเพนเลยก็
ปลาบูก็ได้ครับผม
พ่อมีจักซื้อมันนะคล้ายๆคล้าย คล้ายไปซบมันมีแม่น
แต่ว่ามีหางดำเป็นเอกลักษณ์ครับผม
เออแต้มหางดำ โตกลมงามซะเด้ เนื้อโอ้โหดเนื้อลายเพิ่น แซ่บหกก็ได้ เราได้มุกน้อยอย่างนั้นเนาะ
โอ้ได้อยู่เด้อครับพ่อครับ
เก็บเล็กผสมน้อย
เฮาเฮาเลือกหมกแต่ปลาสดๆครับผมยังสิแซ่บ สุดเลย
เด้งลองๆอยู่พี่น้อง
มีปลาบูหน่อยตัวหนึ่งครับพ่อ ปล่อยได้ป่ะครับหรือว่ามันสิตายแล้ว
พี่น้องเอ้ย จังหวะเบิ่ง ขันตายก็ไปมกเนาะขันมีตายก็ปล่อยไปมันใหญ่ซ้ำแหนโป่งยังมากินเบ็ดเด้อตัวละกิโล
เลี้ยงไว้เลี้ยงไว้
นี่น่าจะตาย ไป ไปได้ปะเออ
เฮ้ยเอามาตีดังคือเก่าได้หรอ
ตาย ตัวน้อยโพดพี่น้องใหญ่กว่านี้ก็เหลาอยู่แล้ว
ปาก ปากกาหน่อยลำยั่ง
แม่ปากกาพี่น้องเอ้ย
กิริตครับนี่ ครับ
นี่ก็ละปลดปล่อยคือเดียวละ มีทันได้
ใส่กิริต
มีทันได้มองกิน ค่อยๆปลดออก ไป ทางนี้ทางนี้ อ่ะรอดอยู่แล้วไปได้อยู่
เดี๋ยวมันก็ขึ้นครับผม
มันตัวน้อยโพดครับพี่น้อง มีมีเป็นตาดินเนอร์กินสินะ
ใกล้หมดเลยเด้ครับนี่สุดมองนี่แล้วครับ
เป็นทะเลเข้าไปเลยบุนะขาวๆมากๆนะ
หักกล้วยบ่ครับเนี่ยครับ
จังหวะ
โอ
โอ้
ตัวที่สามเรา
โถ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  หะโกยคือเก่าพี่น้อง หลอดทางนี้ลองเบิ่งเนาะหลอดทางโหลองเบิ่ง ตัวนี้มันมีไอ้ซัมมู
หลอดตุลุดตุลุดลุดไปเลย คันรอดได้ก็ง่ายเนาะครับเนาะ เพราะว่ามัน
จังหวะนี่นะ
ปวดแบบว่าได้ย้อนสอน
เออเนี่ยโอ้โห
โอ้ มันกัดบ่ครับพ่ออ๋ออ๋อมองมองอันเขามัน
นี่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 มีแล้วนี่ดิ โอ้โห เบิ่งเอาเขาแลดรถ
<laughs>
ทางนี้แห่งเป็นตะลุดมือทะลุ ก็เลยยิกโหกับยิกมีได้
เอานี่จับหัวแล้วก็ลูดเลยครับ
เอาถุงมากันนะลูก
นี่
นี่ ได้แล้วพี่น้อง
ง่าย
มีบ่ลูกแต่จะมีนะ เลยจะสุดได้พี่น้องเลย แต่จะได้มกระบ่เฮา
ได้อยู่ครับพ่อ
หาอยู่หากินกันในนี้ล่ะพี่น้องเอ้ยมือหมานมือบ่อครับ
เดี๋ยว เฮาก็เฮ็ดแบบเรียวๆเด้ครับได้ก็เฮาก็ว่าได้บ่ได้เฮาก็ ก็จั่งเห็นครับ
เออน้องมันมีถือเฮอมันฮีเด้ตัวหนึ่งเน่า
แม่นครับ บางคนก็ว่าพ่อน้อยเอาปลามาใส่เบ็ดโอ้ก็บ่เดะครับ <laughs> บ่ได้ลงทุนขนาดนั้นเด้อครับผม
ซื้อมาก็มาต้มหมดแล้วเนาะเพาะเชเบตทำใหญ่เพื่อ
<laughs> ช่วงได้ก็ได้ช่วงบ่ได้ก็จั่งว่าล่ะครับผม
เสือ เบ็ดเหยื่อปลาเข็งซื้อไว้สิบกว่าหลางผมได้พี่น้อง เฮ้อแล้วเมื่อวานหลางนั้นมีร้อนก็เลยจงไว้ซื้อมีถือจักตู เสื้อสองมือ
ปลาตองตัวใหญ่ๆที่ได้ก็ได้อีหลีครับผม
คือว่าปลาตองกายมาละกินยามนี้มันมีกินเบิ่งผลบอนใหญ่แท้เด้ครับ
พอๆครับเอาอีกแล้วครับผม
เริ่ม
ปลารากกล้วยครับผม
อันคือ คือเก่าบ่ลูก
แต้มที่สี่เฮาปลารากกล้วยเอ้ยบ่แม่นเด้ครับนี่ครับ
ว้ายนี่เด้ตัวหนึ่งโอ้โถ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 
โอ้ย
นั่นก็ห้ากล้วยฮะนะพี่น้องสองห้า
นี่ปลารากกล้วย
นี่ แนวนี้ใครเนี่ยใคร <laughs> พอมีอารมณ์จังหน่อย
<laughs>
อืมดีเว้ย เอาถุงมาใส่ลูก นี่พี่น้องเราเอาถุงแล้วเด้ห้ามลูดมือครับจะลุดเอาถุงนี่ เอาออกทางหน้าบางหันปักมือ มันมีคือเขาพดถึงโคกเนาะสองมือบี้ออกข้างนั้นข้างนี้ปัดไข่อยู่
จบ ครับ
นี่ปัดจับข้าวมองไว้นำมีจับไว้ก็ไม่ได้ ยุงนี่เหรอโหพื้นหยะอยู่เด้
นี่ครับ
นี่น่ะพี่น้อง ปลาหะโกยอย่างงามเลย สี่ตัวนี้บ่ลูก
ที่ตัวนี้หาตัวนี้ครับพ่อ โอ้โห
นี่ นะโอ้มีกำลังใจนะปลาหะโกยนี่นะพี่น้อง พอได้มกจิตมา นี่ทันว่าดอกตัวนี้ห้ามรูดเนาะ
เอาเขานี่ก่อนจังว่าเป็นปลากับของนี่เนาะครับ
แม่นลูก <laughs> ล็อกหัวมันไว้ แต่ก่อนกับป้าอ้อยและลูกฝั่งเดี๋ยวว่าปีนี้เพิ่นอัน ว่านเขาว่าเขียวงามคือเพนเลยนี่ตัว มันมันหลัง
บรรยากาศดีครับ ช่วงนี้น้ำยั่งบ่ค่อยลึกครับผม
เป็นเขตของเทศบาลไข่นุ่นละมะ ตำบลไข่นุ่น นี่เด้ตัวนี้โอ้ยมันอยู่ข้างล่าง
โอ้ย
พอใจอยู่ดอกพี่น้องที่แรกนึกว่ามีได้อยู่ได้กินเสียแล้วอ่ะเอาไปเอามาพอได้อยู่ อ๋อทางเรือเนาะตัวนี้
หากกล้วยมาปลอบใจครับ
<laughs> นี่ ตีนปัดปัดลุดมือปั๊มลงน้ำ <laughs> มันไข่แล้วตัวนี้ เมื่อละบ่ลูก
บ่ได้
มีเจอจากตัวบ่เคยจะสุดนี่ สุดต้นหญ้านี่แหละครับพี่น้อง ทารุนทารุน ยังอยู่สองว่า
ช่วงสุดท้ายนี่มักมักแบบได้เด้ครับ
ตะเก่าก็ว่ามันสะหันอยู่ตาใหม่มันละคือเก่าบ่เลย
ช่วง ช่วงนั้นตามมุมตามหยังซี้
ตาใหม่นี่มีคือตาเก่าเสียแล้ว
<laughs>
<laughs> เบิดสิทธิ์พี่น้องเลย
หมด พ้อกันอยู่บ้านเด้อครับพี่น้องครับผม
กลับมาฮอดบ้านแล้วได้ครับพี่น้องเทปลาให้เบิ่งกันเด้อ ปลาดุกเรามีเต็นออก เต็นออกคูบเอา
ครับ
<laughs> ตึกตึกตึก
โอ้โห เดี๋ยวเบิ่งดู
เดี๋ยวพี่น้องเบิ่งปลาหากล้วยงามๆนี่นะพี่น้องเลย นานๆที่สอบได้ปลาหากล้วยพุ่น
ปลาปลาหากล้วยหลายอยู่เลยครับนี่ พุ่นน่ะ
โอ้เน่าละตัวนี้
ปลาดุกเป่งๆตัวหนึ่งครับปลาหากล้วยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกตัวครับผม
นี่แหละผลงานพี่น้องเช้านี่พอได้อยู่ได้กินอยู่ได้ครับว่าแม่นละมีได้แล้วทีแรกไปเอามาพอได้กินอยู่ครับ คลิปนี้ก็ ฝากพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกห้องทุกบอนเด้อครับจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อครับไปซื้อมองยามมองได้เท่านี้แหละครับกับลูกเขยเช้านี้ขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับ